ครับผมนี่นะครับ ผม
เพิ่นลงก็คือนี่
ที่แม่เพิ่นซับมาแล้วนะครับ ผม
เฮ็ดแล้วแต่งแล้ว
10 บาทนะครับ ทุกคนนี่ แต่ว่าราคาส่งก็อีกราคาหนึ่ง
บ่คือราคาหนึ่ง
โอ้ครับนี่ราคาค่าปลีกนะครับ
100ต่อ 14
100ต่อ14 บาทนะครับ
14 บาท
งามนะครับ ที่ผมเก็บมาบางหนึงนี่
คน
มันก็บ่อย่างงามนะครับก็ต้องได้มาซ่อมต้องมาแต่งนะครับ
บ่จะงาม
นี่คือผักบุ้งนะครับผักบุ้งนะครับ นี่ผักที่อ่างข้างล่างนะครับ นี่ก็ผักไผ่นะครับ ที่ซ่อมแล้วนะครับ
เออส่งแล้วนี่
นี่ครับทุกคนที่ซ่อมแล้วนะครับ ผม สนใจซื้อปีกซื้อหยังนะครับ ผม
ได้
ติดทางคือเก่าครับบ้านนางเติงนะครับ ผมบ้านนางเติงนะครับติดทางนะครับผมหน้าแม่ยายหนูนะครับ
ขายไปขายอยู่สมควรอยู่
ผมนะครับฝากสวนนี้ไว้นะครับฝากเปียดไว้น้ำนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับทุกคนนะครับ ผม ครับผม สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับบ้านนาคือเก่านะครับ ทุกคนเมื่อนี้ผมมาอยู่กับเกษตรผสมผสานนะครับ ผม บ้านนางเติงนะครับอยู่บ้านนางเติงอำเภอภูพานนะครับจังหวัดสกลนครนะครับเมื่อนี้ผ่านไปผ่านมาแวะชมสวนเพิ่นใดเมื่อนี้เขามาทายสวนเพิ่นนะครับ กับเฒ่าแม่เพิ่นนะครับ แม่เฒ่าแม่ยังครับแม่ชื่อหยังครับ
แม่หนู
ของสวนแม่หนูนะครับ ผม ติดทางเขาบ้านนางเติงเลยนะครับ ทุกคนนะครับทางบ้านนางเติงนะครับทางนะครับ มีหมดทุกอย่างของสวนเฒ่าแม่นะครับ ของสวนเฒ่าแม่นี่ก็หลักๆที่เห็นครับงัวนะครับ ผมงัวงามนะครับพอพันธุ์มีแม่พันธุ์มีนะครับ แล้วก็เขาเอื้อนหยังครับผักกันจองนะครับผักกันจองนะครับ หรือบ้านผมเอื้อนอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ขาย
ผักไผ่ไงครับ ผม นี่ครับเฒ่าแม่ นี่แม่เขาจะเก็บจังใดนะครับขออนุญาตนะครับ บูดบ่มีนะครับเป็นตีนเปล่าเลยนะครับ
คือมาเอาบูด ทักทายกับถอนขึ้นได้แล้วดิตัดหมากมันถอนไปเลย
โอ้ นี่ผักไผ่เก็บจังสินะครับ นี่ครับทุกคนผักไผ่นะครับ
ตัด
เก็บแล้วก็เขาต้องมาแต่งมันบ่แม่
แต่งเนาะ เออแล้วเก็บไปจังสั้น
ผักไผ่ ครับผมแม่ปลูกจังใดครับบ้านนี้
ปลูกเอาต้นมันปลูก
การขยายพันธุ์มันเฮ็ดจังใดครับ
ย้ายพันธุ์เอาต้นมัน
ครับ
ย้ายต้นมันหน่อยมัน ไปปลูกกับมันก็ได้ปลูกยาก
ปลูกก็เสียบลงคือ
เสียบลูกเขาดำนาเนี่ยแต่ก็แล้ว
ครับ ตัวนี้เขาเอื้อนผักบุ้งหยัง
ผักบุ้งแก้ว เวลาตัดมันต้องแต่งไปนำมันน่ะแต่ตัดยาวๆตัดให้มันถึงโคนมัน
ครับ ครับตาที่มันขึ้นโคนเวลาปลูกอะใส่การดำจังซี่ได้แม่นบ่แม่
ดำคือเดียวเฮ็ดคือเดียวคือเดียว
ดำลงจังซี่ได้นะครับ
ดำลงคือนั่น
โอ้ยจะปลูกง่ายนะครับ
ปลูกง่าย
เดี๋ยวจะพาเลาะชมสวนเพิ่นครับบาด
ไปโหลดทางไหน ทางไหน
ไปเลาะชมสวนเพิ่นเพิ่นมีหยังแหน่นะครับบาดนี้
หน่อไม้ก็ได้ขายนะ หน่อไม้
ครับ
มันแก่กับไปเฮ็ดพันซอย
นะครับ
ไม้ค้าเขาเจ้าก็มาซื้อ
นี่ก็เป็นแปลง
ได้
นี่เป็นแปลง ผักบุ้งนะครับ กับผักก้านจอกนะครับป้าครับผมไปเบิ่งด้านหน้ากันว่าเฒ่าแม่เพิ่นมีหยังอีกนะครับ